สวัสดีครับผมที่นี่บริษัทป.ชัยเจริญเทรดดิ้งจำกัดนะครับผมวันนี้ผมจะมาลองตัว Spring Balancer ให้ดูนะครับผมว่าการใช้งาน Spring Balancer นั้นใช้งานยังไงนะครับผมซึ่งสเปค Spring Balancer ตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัมถึง เก้า กิโลกรัมนะครับซึ่งตอนนี้เราแขวนอยู่ที่จากตัว เอ็น พี เจ็ด เอ นะฮะ นี่ครับเป็นจักร Newlong เอ็น พี เจ็ด เอ ซึ่งจาก Newlong เอ็น พี เจ็ด เอ นี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หก กิโลกรัมนะครับผมดังนั้นเราจึงตั้งค่าตัว Spring Balancer ไว้ที่ หก กิโลกรัมนะฮะเพื่อที่สามารถให้หิ้วตัวจักร เอ็น พี เจ็ด เอ ไว้ได้นะฮะซึ่งตัวช่วยของ Spring Balancer ตัวนี้มันจะช่วยในการ ดึงขึ้นดึงลงฮะนี่ฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงในการถือเครื่องจักรแล้วนะฮะคือเราจะมี Spring Balancer ในการช่วยถือจักรของเราทำให้เราเนี่ยไปเย็บชิ้นงานได้สบายๆนะครับผมไม่ต้องใช้แรงงานเยอะไม่ต้องเหนื่อยเยอะนะครับ แล้วก็เป็นการกำจัดพื้นที่ด้วยนะฮะให้พนักงานอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับผมในการใช้เครื่องจักรนะฮะ นี่ฮะ เราก็สามารถปรับได้เลยว่าเราต้องการ ยังไงนะน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาลองใช้ให้ดูนะว่าการใช้ Spring Balancer นั้นเป็นไงสมมตินี่เป็นจากนี่กระสอบของลูกค้านะครับผมอ่าพนักงานต้องการจะเย็บอย่างนี้นะแล้วก็หยิบจักรขึ้นมาครับแล้วก็อ่าดูตำแหน่งฮะแล้วเราก็เย็บได้เลยครับเล็งตำแหน่งปุ๊บแล้วก็ใส่ปากแล้วเย็บเลยฮะ ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยฮะนี่ฮะอันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมว่าการใช้งานเย็บเป็นยังไงฮะนี่ฮะเราก็เย็บปิดปากกระสอบ ได้นะครับผมปกตินะฮะ นี่นะครับ อ่า ซึ่งหากลูกค้าสนใจเจ้าตัว Spring Balancer ตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทโดยตรงนะครับผมบริษัท ป.ชัยเจริญเทรดดิ้งจำกัดนะฮะโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด นะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ไอ้นี่เดิน